สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชง MX โปรตีนอีกหนึ่งวันเนี่ยจะมาทานระหว่างมื้อนะคะ MX โปรตีนเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชตระกูลถั่วและธัญพืชนะคะ MX โปรตีนช่วยให้เราอิ่มนานนะคะ ก็ดูแลสัดส่วนร่างกาย ดูแลร่างกาย แล้วก็ MX โปรตีนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ขาดโปรตีน แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ คนไข้ที่เป็นมะเร็งนะคะมะเร็งเนี่ยสามารถทาน MX โปรตีนตัวนี้ได้เลยเพราะว่าเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ไม่มีจากสัตว์เลยนะคะ มีกรดอะมิโน BCAAS นะคะ แล้วก็ทาน MX โปรตีนเนี่ยจะดูดซึมได้เร็วนะคะ เข้าไปทำในร่างกายให้เราได้แข็งแรงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชมการ ชงกินอีกหนึ่งวันนะคะเนี่ยขวด shake ของมดนะคะ เป็นขวดที่จับฉลากได้จากคุณหลาน <laughs> shake โดยที่เรากะ ปริมาณเอานะคะ ก็ถ้าอยากให้เข้มข้นเราก็ทาน อยากให้เข้มข้นเราก็ใช้น้ำ150 ml นะคะ ถ้าทานแบบ ดื่มแบบธรรมดาให้อิ่มนานๆก็คือ 300 ml ก็จะลดหวานได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะรสช็อกโกแลตตัวเดียวนะคะ เพิ่มมีประสิทธิภาพในการช่วยให้เราหลับนานหลับลึกนะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่นอนไม่หลับตัวนี้ช่วยได้ดีเลยหลับลึกแล้วก็คนที่ท้องผูกนะคะ ท้องผูกเราก็ใช้ MX โปรตีนเนี่ยค่ะมันเป็นคนท้องผูกนะคะ ก็ถ่ายตอนนี้ถ่ายสะดวกมากเลยนะคะ ทานร่วมกับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนของเราอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นผักสีฟ้านะคะ ก็ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันเติมน้ำอุ่นๆนะคะ น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆหรือว่าน้ำธรรมดานะคะ อย่าใช้น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าโปรตีนมันจะเป็นจับกันเป็นก้อนนะคะ เราก็ใช้น้ำธรรมดานี่แหละค่ะมดจะชอบน้ำเยอะๆหน่อยนะคะมดจะใช้ประมาณ250ถึง300 ml นะคะ ก็ใช้ นี่นะคะไป เดี๋ยวจะไปหาขวด shake มาใหม่ แต่อันนี้มันก็ shake ง่ายเด้อ ดื่มง่ายไม่เหม็นไม่คืนนะคะ เป็นพืชจากตระกูลถั่ว5ชนิดนะคะมีถั่วอัลมอนด์ถั่ว เหลืองแล้วก็ ถั่วลันเตานะคะแล้วก็เช็ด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 ให้มันละลายนะคะ ถ้าดื่มน้ำอุ่นแล้วมันก็จะอุ่นท้องได้อิ่มได้นานนะคะทานระหว่างมื้อ คนที่ลดน้ำหนักก็จะสามารถลดสัดส่วนของเราได้ดีนะคะ ดื่มง่าย นี่โอเคแล้วนี่นะคะ เป็น นี่ค่ะ ชงเสร็จแล้วก็ดื่มเลยนะคะดื่มง่ายหอมอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เป็น MX โปรตีนทานแล้วได้ กล้ามเนื้อนะคะ ได้เซลล์กล้ามเนื้อของเราได้ฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ